จำหน้าตาผมเดียวได้ป่ะ
นะ พระอะไรนะ
เนี่ยองค์นี้ผมเช่าเฮียมา50,000
เช่าผม
ใช่ที่ท่าพระจันทร์
ไม่มีทางอ่ะ
ใช่ไหม
ไม่มีทางอ่ะ ไม่มีทางอ่ะ ผมไม่เคย ขายสมเด็จได้องค์ละ50,000สักที
รู้นานแล้วครับ
จะ
มันก็ว่า
กี่ปีกี่ชาติเนี่ยผมบอกให้เลย
มา
อาจารย์ซื้อผมตรงไหนอ่ะผมเปิดร้านอยู่ตรงไหนอาจารย์
เขา บอกผมมาพ่อผม
ใครบอกอ่ะใครบอก คุณพ่อซื้อผมที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ พ่อผมเป็นทหารเรือ
ผมไม่เคย ขายพระสมเด็จเก๊ได้องค์ละ50,000เลย
อ๋อครับ
มีแต่ให้เขา <laughs> ไม่เคยอาจารย์ผมไม่เคยขายได้
ไม่เป็นไร
อาจารย์50,000นี่30ปีเยอะมากนะ
ใช่
50,000นี่ซื้อกิ่งชินบัญชรได้เลยนะอาจารย์รู้เปล่า
พ่อผม
สมัยก่อนพ่อปานองค์ละ
รู้
2,000 อาจารย์รู้ไหม
ผมรู้ว่าติด
50,000เนี่ยโอ้โหถ้าบอกซื้อผมเนี่ยนะแต่ก่อนผมได้เงิน50,000นี่ผมโอ้โหอาจารย์แล้วขายสมเด็จเก๊เขามีมาตีหัวผม <laughs>
ก็
นึกออกป่ะ
ใช่
นะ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 
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
นะอาจารย์ขอบพระคุณมาก
ได้
ตกใจหมดเลย ซื้อเราไป หลายสิบปีแล้วด้วยโอ้โหถ้าพระจันทร์50,000ตกใจนะเนี่ย ถ้าตอนนี้นะ ผมเล่าให้ฟังนิดนึง วันก่อนผมไปเจอพี่ทองอยู่ท่าพระจันทร์เขาก็ไปหยิบพระในเก๊ของเขามาผมนี่ยังขำอยู่เลย พี่ทองบอก อาจารย์จำได้ไหมเนี่ย เอาปู่ทวด97มาเอาพ่อแช่มทองคำมาพ่อแช่มภูกระโดดอ่ะ พ่อแช่มเล็กๆอ่ะเม็ดแตงพ่อแช่มเล็กๆภูกระโดดอ่ะ ย้อนหลังไปผมว่า30ปีอ่ะ ถ้าใครเช่าพระกับผมเมื่อ30ปีที่แล้วนะ ใครก็ได้ซื้อพระอะไรผมไปก็ได้เอามาขายคืนหมดเลย แต่ก่อนหลวงปู่ทวดนะ97ช้ำๆหน่อยนะ 8,000 พระรอดอ่ะอยู่กับพี่ทอง 9,000 9,000 เหรียญทองคำนะเม็ดแตงภูกระโดดนะศึกๆนะ อาจารย์แบ่งให้มา 2,500 ผมนึกอยู่ในใจ โอ้โหกูมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะเนี่ยโอ้โห 2,500 แบบ ทองเล็กๆอ่ะเราก็โอ้โหเราตกควายขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยพี่ทองบอกตอนนี้มีคนมาให้หลายแสนละ <laughs> โธ่30 ปีอ่ะ โอ้โห พี่ทองนี่แบบ แหมก็เหมือนกับคนซื้อหุ้น SCG อ่ะอย่างนั้นอ่ะสไตล์อย่างนั้นอ่ะ นะก็เหมือนกับคนที่ซื้อบิตคอยน์ตอนที่แบบแรกๆอะไรอย่างเงี้ยนะก็แบบมันก็ดีอ่ะนะ ก็ โอ้ย นี่เหรอถ้าเกิดสมเด็จองค์นี้อ่ะสมัยก่อนนะ มาถึงตอนนี้เหรอ เจ้าประคุณนะ